โอ้ คุณเล่นในโทรศัพท์ใช่ไหมใช่ กูเล่นในโทรศัพท์แล้วคุณ โอ้โหนิดเดียว นี่นี่คืออะไรวะปืนอะไร เอส เค เอส เอส เค เอส คุย เออเย อืม อ่า โอ้ย เออ กูยังไม่ได้ฆ่าสักคิว อ้าวเหี้ยหมดเวลาแล้วโอตายหา เออ ไปซื้อ เอส เค เอส ดีกว่า อีกนิดเดียวเองห้าเก้าเก้าเลยเฮ้ อืม ตรงนี้มีหูฟังเหรอวะ โกรธแค้น เออ ขึ้นมา เดี๋ยวมันขึ้นมาได้ไงเนี่ย กูจะออกยังไงเนี่ย อ๋อ โอ้โดนยิงจากด้านหลัง โอ้ ไอ้เหี้ย กูไปใช้ปืนเหี้ยอะไรดีก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยที่เปลี่ยนเป็นปืนพกเนี่ยปืนพกแม่งโลกว่าปืนนี้นี่มึงดูอะ โอ้โห ไอ้เหี้ยหน้าตาเหมือนเจนนิเฟอร์เลยไอ้เหี้ย เว้ย ช่วยเหลือห้าสิบสี่ อืม อะไรวะ กูอยู่ที่ไหนวะ ไอ้พวกเหี้ยนั่นมันอยู่ไหนกัน อยู่ไหนวะ What's up? What's up? ฮ่าเลื่อนระดับเป็นระดับสิบเอ็ดเองเหรอ เห็นละ เห็นละ สังหารนะไอ้เหี้ย เออ เอ้า A D B D B D อืม คันหัวจังเลย โอ้ เจ็บมาก ๆ เลย เอ้ย อืม อืม ที่ไหน เอือก เอือกติดลบหนึ่งร้อยเลยเหรอพี่ นี่มัน เอ เค เปล่าวะ สิบนัดเหรอ หวัดดี โอ้ กูรอดได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจริงเลย เออฆ่าไปกี่ โอเค ฆ่าไปหกโอ้ กูที่ไหน เฮ้ยทีโพส เกงขาวมาก วัดเต้อ๋อ อุ้ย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 อ่า โอ้ยสองคนเลยเหรอ เฮ้ยทำไง Yes sir ยิงหัวโดนได้ยิงโดนหัว เอ้ย เอ้ยโอ้ย ไอ้ เอ้ย อีกสิบสองบีวะ ฆ่าไปเก้าคิว เออ เดี๋ยวกูเล่นตอนอ่ะ หลังไมค์ก็ได้วะ โอเค